เป้าหมายการตกปรับฐานและจุดที่น่าช้อนซื้อเซ็ตอยู่ตรงไหน กองทุนเปิดวัน China Value 5% Fund มีดีอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2557 พบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.ค่ะ วันนี้มาติดตามกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับในตลาดหุ้นและก็กองทุนที่น่าสนใจกันค่ะ อยู่กับดิฉันทองเนื้อเก้าคำพิมพ์ อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ค่ะ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ดร.วิน อุดมรัชตวนิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมวันจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วินค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงกองทุนที่น่าสนใจที่ไปลงทุนในประเทศจีนนะคะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันนั้นนะคะ จะไปพูดคุยในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงแรกนะคะ ช่วง Market Highlight นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทยสำหรับในสัปดาห์หน้ากันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับอาจารย์ณัฐค่ะ อาจารย์ณัฐคะจะเห็นว่าวันนี้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงก็ถือว่าประมาณ 1% ด้วยกัน
ครับ
แต่มูลค่าการซื้อขายเนี่ยถือว่ายังค่อนข้างเยอะอยู่
ครับ
แบบนี้เองกลยุทธ์การลงทุนที่นักลงทุนเนี่ยอยากจะวางแผนสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ย ควรที่จะเป็นยังไงดีคะ
ครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับตลาดหุ้นที่ตกลงมาวันนี้สำหรับแฟนรายการเราก็คงจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรว่าไปแล้วนะครับเนื่องจากเราได้ประเมินเอาไว้ว่าหลังสงกรานต์นี้ตลาดหุ้นก็คงจะขึ้นมา area target ประมาณสัก 1,420 ถึง 1,430 จุดนะครับแล้วก็ถ้าว่ากันลงไปให้ชัดๆแล้วเราระบุด้วยซ้ำไปว่ามีเป้าหมายใหญ่ๆอยู่บริเวณ 1,427 จุดนะครับดัชนีตลาดหุ้นสัปดาห์นี้ขึ้นมาสูงสุดเมื่อวานนี้นะฮะวันพฤหัสบดี 1,426.50 เนี่ยก็ใกล้ๆ 1,427 อยู่นิดหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็เจอขายทำกำไรลงมา volume การซื้อขายที่เกิดขึ้นเมื่อวานผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่า 36,000 ล้านเท่ากับ 36,000 ล้านในวันก่อนนะฮะไม่ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น volume ไม่หนุนก็เป็นสัญญาณในเชิง negative นะครับแล้วก็ สัญญาณบางตัวอย่างเมื่อวานนี้ก็ในส่วนของชาร์ตแท่งเทียนนั้นก็เป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็น hanging man นะครับก็คงจะส่งสัญญาณว่าวันนี้ก็คงตกนะฮะ การที่วันนี้ตกลงมาแล้วก็มาปิดแถวบริเวณ low ของวันถือว่าไม่ผิดจากความคาดหมายแต่อย่างไรก็ตามเรายังคง recommend อยู่ที่น้ำหนักที่เดิมอยู่นะครับนี่ก็คืออย่างแนะนำให้ขายทำกำไรในรอบนี้นะครับแล้วก็รอดูท่าที wait and see กันสักพักหนึ่งนะครับจะซื้อดีไหมอย่าเพิ่งครับใจเย็นๆถือได้ไหม สำหรับเรื่องถือผมเล่าให้ฟังไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีอยู่2ระลอก2ยกด้วยกันนะครับระลอกแรกนี่ก็คือสำหรับคนที่เล่นละเอียดเล่นทุกเม็ดนะ ประเภทว่ารอบใหญ่รอบย่อยต้องเอาเนี่ยนะครับขายทำกำไรไว้ก่อนเมื่อขึ้นมาเขต 1,420 ถึงประมาณ 1,430 จุดนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอ่อนตัวลงเนี่ยก็เป็นจังหวะที่น่าที่จะรอช้อนซื้อคืนเหมือนกันแต่ว่าซื้อเร็วเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวสักครู่ไปดูกันนะครับทีนี้มาตรวจตาดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทยเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกวันนี้เราลงมาประมาณ 1% นี่นะครับลงมาปิดทำการที่โลของวันเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของทางด้านตลาดหุ้นอเมริกานะครับดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ติดลบนิดหน่อยนะครับ22 point แล้วก็ในส่วนของดัชเยอรมนีแหมลงแรงเหมือนกันนะครับ 1% เศษๆนะแล้วก็ย่านภูมิภาคเอเชียวันนี้เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดหุ้นจีนลบไป 1% นะฮะ ห่างเสง 1.5% ในวันนี้แล้วก็ ในโซนของ TAP ก็เรียกได้ว่าของเราในลงแรงที่สุดนะครับถ้าหากเปรียบเทียบกับจาการ์ตาคอมโพสิตของตลาดหุ้นเอเชียที่บวกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มะนิลาคอมโพสิตของตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ซึ่งติดลบลงมา 0.7% การปรับตัวลงมาณปัจจุบัน 1,408 จุดนะครับติดลบไป 1.02% แล้วก็ volume trade อยู่ที่ระดับ 35,000 ล้านการที่หุ้นตก volume งอกแสดงว่าอันนี้ลงของจริงนะครับไม่ได้ลงล้อเล่นนะแล้วจะลงไปเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูหน้าตากันหน่อยหนึ่งนะครับ หน้าตาของดัชนีตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังมาประมาณช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็คือว่าการขึ้นมาเที่ยวนี้จะมี target หลักๆเนี่ยอยู่ area ประมาณ 1,420 ไม่เกิน 1,430 แล้วก็ถ้าเพะลงไปหน่อยหนึ่งก็ 1,427 ไม่เกินนี้จะเกิดการตกปรับฐานนะครับ target ในการตกปรับฐานเนี่ยอยู่บริเวณที่เรียกว่าบริเวณ 1,400 บวกลบนะ 1,400 บวกลบเนี่ยถ้า ตีเส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็น support line ก็ได้หรือจะเรียกว่าเป็น up trend line ก็ได้นะ up trend แปลว่า ขาขึ้น line แปลว่าแนวโน้ม <laughs> เป็นเส้นแนวโน้มเส้นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นบริเวณดังกล่าวเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1,390 จุดโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องคุยกับแฟนรายการเราก็คือว่าถ้าหากสัปดาห์หน้ามีวันใดวันหนึ่งหลุดระดับ 1,400 จุดอย่าไปกลัวนะฮะ มันเป็นตัวเลขกลมๆเท่านั้นเอง <laughs> เป็นตัวเลขทางจิตวิทยาเท่านั้นเองอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวแต่ว่า บริเวณที่มีนัยยะจริงๆนี่อยู่ประมาณสัก 1,390 นะโดยประมาณแถมๆกว่านี้ได้ไม่ได้ไม่มีปัญหานะครับจะลงไปสัก 1,385 อะไรแถวนี้ก็ได้แต่ไม่ควรจะย้อนลึกกว่าบริเวณที่เป็นโลเก่านะฮะบริเวณโลเก่านี่อยู่แถวประมาณสัก 1,380 ถ้าไม่ต่ำกว่านี้แสดงว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยวันนี้2วันแล้วก็วันจันทร์อังคารต้นสัปดาห์หน้าที่กำลังจะลงต่อเนี่ยเราเรียกว่าเป็น correction หรือว่าเป็นการตกปรับฐานย่อตัวลงเนี่ยย่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะโดดขึ้น ได้ต่อเนื่องต่อไป เป็นการปรับฐานในช่วงทิศทางที่เป็นขาขึ้นนะครับ strategy ในช่วงนี้ก็คือขายทำกำไรแล้วก็ wait and see รอกันสักหน่อยนึงนะรอเมื่อไหร่รอเมื่อตกปรับฐานเรียบร้อย มีสัญญาณในการกลับตัวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับคราวนี้ผมพาไปดู หุ้นในกลุ่มที่เรียกว่า Set 50 นะครับก็คือหุ้นขนาดใหญ่ โดยทำไมถึงพามาดูหุ้นในกลุ่มนี้ก็เนื่องจากว่ามักจะเคลื่อนไหวขึ้นลงเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับทางด้านดัชนีตลาดหุ้นนะน้ำหนักคำนวณของตัวดัชนีเซ็ต50เนี่ยครับก็คือหุ้น 50 ตัวแรกเนี่ยที่มี ปริมาณการซื้อขายเยอะที่สุดในกระดานเนี่ยนะครับในบรรดาหุ้นที่มีอยู่ 700-800 เป็นเกือบพันตัวเนี่ยนะ50 ตัวเนี่ยมีน้ำหนักในการ weight ตลาดอยู่ประมาณสัก 90%นะครับเพราะฉะนั้นก็มักจะเป็นไปในทางเดียวกันกับตลาด ในช่วงที่ผ่านมานี้ตัวดัชนีเซ็ต50ถ้านึกหน้าตาไม่ออกคือแบงก์ก็ Big Three นะฮะ BBL K Bank SCB อะไรหน้าตาแนวๆเนี้ยถ้ากลุ่มสื่อสารก็ Advance นะชินวัตร InTouch แนวๆนี้นะครับถ้า วัสดุก่อสร้างก็เลยครับปูนใหญ่นะอะไรแนวๆประมาณนี้เรียกกันว่าหุ้นในเซ็ต50ช่วงที่ผ่านมาเราประเมินว่าน่าจะขึ้นไปได้สักแถวประมาณ 965 ไม่เกิน 970 นะแล้วก็น่าจะเกิดการตกปรับฐานเพื่อที่จะลดความร้อนแรง ประเมินเอาไว้เท่าไหร่ ประเมินเอาไว้ area ที่ให้น้ำหนักไว้หน่อยหนึ่งถ้าลากเป็นเส้น uptrend ขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 940 บวกลบโดยประมาณนะครับ แต่ไม่ควรจะถอยลงมาลึกกว่าบริเวณประมาณสัก 930 เนื่องจากว่าฐานของรอบที่แล้วเนี่ยทำเอาไว้ 928 จุดนะฮะดัชนีราคาปิดล่าสุดนี้ 953 ถ้าหากจะลงไปสักประมาณสัก 940 นี่แสดงว่ามีความเสี่ยงของช่วงขาลงอีกประมาณสัก 15 point นะถ้าลงไปสักประมาณสัก 935 แสดงว่ามีความเสี่ยงในช่วงขาลงอีกประมาณสัก 20 point 20 point 15 ถึง 20 point เนี่ยถือว่ามีน้ำหนักอยู่เหมือนกันสำหรับเทรดเดอร์ที่เน้นในการ trading ระยะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้น้ำหนักว่า หลังจากที่ recommend ขายทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ wait and see รอดูท่าทีคล้ายๆกันครับ ว่าลงมา area 935 940 ยืนได้ไม่ได้ ยืนได้แล้วมีสัญญาณการกลับตัว มีสัญญาณว่าจะฟื้นตัวขึ้นไหม ติดตามในช่วงของรายการ ของเรานะครับ รู้ก่อนรวยกว่า ไม่ว่าจะเป็นภาคบ่ายภาคเย็นในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวมาเฉลยครับท่านผู้ชมครับคุณก้าวครับ
ขอบคุณอาจารย์นัทค่ะสำหรับในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยังคงแนะนำขายไปก่อนนะคะเพราะว่าอยู่ในลักษณะของการปรับฐานแต่ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะแต่จะเห็นว่านะคะสำหรับตลาดหุ้นจีนอย่างฮั่งเส็งเองแล้วก็เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตวันนี้ปรับตัวลดลงอาจจะเกิดจากปัจจัยพื้นฐานนะคะเพราะว่าวันนี้จีนมีการรายงานยอดเกินดุลบัญชีเดินสะพัดในไตรมาสแรกปี 57 เนี่ยลดลงถือว่าระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปีเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางดร.วินในช่วงหน้าว่าตลาดหุ้นจีนแนวโน้มหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีกองทุนจากทางด้านของบลจ.วันตัวไหนที่น่าเข้าไปลงทุนกันบ้างนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ค่ะช่วง Way to Wealth นะคะกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับดรวินอุดมรัชตวนิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมวันจำกัดนะคะต้องสอบถามดรวินค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เรามีการพูดเกริ่นนำว่าวันนี้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแต่ถ้าให้ประเมินในช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนรวมไปถึงแนวโน้มเนี่ยจะมีลักษณะยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนนะครับว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยสะท้อนเศรษฐกิจจีนเลยที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขใกล้ตัว พัดเนี่ยจะเห็นว่าต่ำที่สุดในรอบหลาย ๆ ปีเลยที่มีการประกาศในวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ประกอบกับก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นภาคการส่งออกการบริโภค การผลิตต่างไม่ดีทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
เลยอยากจะขออนุญาตดูกราฟนะครับมีกราฟให้ดูอันนึงเนี่ยที่เป็นตัวที่บอกว่าดัชนีของหุ้นจีนเนี่ยนะครับซึ่งซื้อขายในตลาดฮ่องกงที่เรียกว่า
อืม
HSCEI Index นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างระดับประมาณ 9,400 จุดนะครับจนถึงระดับประมาณ 11,000 จุดนะครับ กราฟของหุ้นจีนเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงตลอดเนี่ยใน range เนี่ยตลอดช่วง 4 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
คนที่ถือหุ้นจีนเฉยๆ ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงมาได้เงิน
อืม ถือว่าเหวี่ยงตัวแรงไหมคะสำหรับกราฟหุ้นจีน
นะครับ โอ้ ปีหนึ่งเนี่ยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่ใน range นี้เนี่ยประมาณ 2-3 รอบ
อื
นะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อคือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยหลังจากช่วงเขาเรียกว่าตรุษจีนของจีนนะครับในช่วงตอนที่เราปลายมกราเนี่ยมันตกไปต่ำสุดประมาณ
ม ค่ะ
9,400 จุด
อืม
แล้วหลังจากนั้น 2 เดือนก็ขึ้นมาเนี่ยแตะระดับประมาณ 1,500 1,600 จุด
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กลับลงมาใกล้ๆ 9,700 จุดอีกรอบหนึ่งนะครับใน
อืม
อืม
แง่ของ HSCEI Index
ถ้าภาษาทางด้าน Technical Analysis บอกว่าเป็น sideway
ใช่
อืม
เนี่ยแกว่งอยู่ประมาณนี้แต่แกว่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยมี gap ให้
มี gap ให้ทำกำไรได้ตลอดเวลา
ได้กำไรให้หาเงินได้
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผิดจังหวะนี้โอ้เสียตังค์เหมือนกัน
key ใช่ key ก็คือต้องอ่านเขาเรียกว่าสถานการณ์ในเมืองจีนให้ถูกว่าเอ๊ะ
อ่ะ อืม
ตอนที่ขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่ควรจะออก
ครับ
อืม
ตอนที่ลงเนี่ยเมื่อไหร่ควรจะเข้าไปซื้อนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างที่บริษัทเราทำตัวเลขมาให้ดูแล้วก็กราฟเนี่ยแต่ละอีเวนต์เนี่ยที่เราต้องศึกษาอย่างดีๆเนี่ยเป็นตัวทำให้หุ้นมันขึ้นและลงได้ทั้งสิ้น นะครับ
อืม
ครับเดี๋ยวลองไล่เรียงให้หน่อยได้ไหมฮะว่าตอนลงมันเกิดอะไรขึ้นตอนขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลย ได้ ยินดีครับเอาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยแล้วกันนะครับ
ฮะ ฮะฮะฮะ
ค่ะ
หุ้นลงรอบใหญ่ปีที่แล้วด้านซ้ายสุดเนี่ยนะครับ
ซ้ายสุดนะฮะ
อืม
พฤษภาคมเหมือนประเทศไทยเป๊ะก็เกิดจากการที่ในแง่ของทางสหรัฐเนี่ยแล้วก็หุ้นทั่วโลกโดนเทขายตามความกังวลของ
อืม
QE นะครับ
อืม
แล้วหุ้นมันก็ขึ้นนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับหลังจากเดือน
ค่ะ
10 เป็นต้นไป สอดคล้องกับหุ้นโลกที่ขึ้นเผอิญจีนมันขึ้นแล้วรอบปลายปีที่แล้วขึ้นเยอะนะครับจาก 9,000 จุดนี่ขึ้นไป
อืม ครับ
12,000 จุดเลยเนี่ยเกิดจากการที่ในแง่ของเขาเรียกว่ารัฐบาลจีนมีการประชุมผู้นำ เสร็จเขาก็กลัวว่าเอ๊ะที่พูดมาทำไม่ได้มั้งเนี่ยก็ take profit ลงมาจะเห็น
อืม
เออ
เวลาลงนะครับจาก 12,000 จุดลงมาเหลือ 9,000 จุด
มาแถว9,000พูดง่ายๆ
ค่ะ
ใช่
ว่ากรอบล่างอยู่แถว
ก็เยอะ
กรอบข้างอยู่แถว
9,000
ค่ะ
9,000 ตลอดนะครับแล้วก็พอลงมา
อ่า ครับ
มากเกินไปเนี่ยต้นปีนะครับก็มีการปรับตัวขึ้น
อืม
ครับ
มานะครับก็เป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
ขึ้นไปก็แถว 12,000อีก
ผมคิดว่า ถูก
แล้ว
นะครับ
อืม
ล่าสุดเท่าไหร่ดรวิน
ล่าสุดตอนนี้ 9,700 จุด
มี9,000นำหน้าแล้ว
ใช่เลข9นำหน้าแล้ว
เอ
ค่ะ
นะครับ
อ
แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมมองว่ารอบนี้เนี่ยถ้าลงมาเนี่ยมันอาจจะลงตามภาวะของเรียกว่าความกังวลของหุ้นทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
น่าจะลงมาแตะระดับประมาณ 9,300 9,400 จุดได้อีกรอบหนึ่ง
อ่
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่ารอบนี้
า
ถ้าดูกรอบในแง่ของกราฟที่เรานำเสนอขึ้นมาเนี่ยมันน่าสนใจที่โอกาสที่ฐานประมาณ
อืม
9,300 9,400 มันหนาแน่น
ครับ
ค่ะ
และถ้าเราซื้อตรงนี้หวังให้มันขึ้นไปแตะประมาณ 10,000 จุด
อ๋
ครับ
ก็ถือว่าไม่สูงนัก
อ
ฮะ
นะครับอยู่ในเกรดที่เป็น
อืม
พูดง่ายๆว่า
ไปได้
อืม
ถ้า ชาร์ตลักษณะนี้ก็แบ่งแล้ว sideway อยู่ข้างล่าง 9,000
ค่ะ
เวลานี้ 9,000 9,700
ถูกครับ
อืม
ถ้าจะตั้งซื้อแถวประมาณสัก 9,300 9,400
ที่เรามองไว้แถวนั้นเลยครับ
ก็น่าสนใจ
อะไรเงี้ยมันก็แสดงว่า
9,300 9,400
downside มีน้อย
ค่อนข้างจำกัดใช่ครับ
แต่ถ้าขึ้น12,000
อ่า
ถูกครับ
หวังกี่เปอร์เซ็นต์หวังกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆกองนี้เราหวังน้อยนะครับกองแรกเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
เพิ่งปิดไปเราหลังตรุษจีนเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราทำไปแล้วประมาณ 7% กว่า
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วมันก็ลงมาพอดีนะครับแล้วกองที่ปิดไปแล้วเนี่ยกองใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเราคิดว่าขอ
กองนี้เท่าไหร่คะ อ่าฮะ
5% ก็พอ
5%
ฮะ
นะครับจริงๆตอนนี้ถ้าดูเนี่ยเราต้องเน้นว่ากองนี้บลจ.วันเลือกหุ้นเองนะครับ
ค่ะ
ชื่อหุ้นที่เลือกเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ง่ายมากเลยนะครับ
ค่ะยังไงคะ
เราต้องการหุ้นที่มี dividend สูง dividend นี่เกิน
อืม
5% อาจจะไม่เชื่อเอ๊ะโหหุ้นจีนมี dividend เกิน 5% ด้วย
อ่า อ่า
ค่ะ
ถือว่าดีเพราะว่าผลประกอบการยังดี 2 PE เนี่ยต้องต่ำกว่า
อืม
5 เท่า หุ้น PE ต่ำกว่า
อืม
5 เท่าถือว่าถูกมาก
ถูกมากเลย
ค่ะ
3 นะครับที่ถูกกว่านั้นอีกก็คือหุ้นเนี่ย P book หรือว่า price ต่อมูลค่าของไอ้ตัวบริษัทเขาเนี่ย
ค่ะ
ต่ำกว่า 1 เท่า
นะ
และสุดท้ายเนี่ยต้องมี
อ๋อ
growth ในแง่ของเราบอกว่าอุ้ยของถูกเนี่ยไม่มีกำไรมันก็ถูก
อืม เออ
แต่บริษัทพวกนี้ที่เราเลือกมีกำไรทั้งหมด
อืม
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เอาชื่อง่ายๆเลยขออนุญาตน่าจะมีสไลด์นะครับ
ค่ะ
ฮะฮะ
จะมีตั้งแต่ธนาคารของจีนนะครับ
อืม
อาทิเช่น China Merchant Bank
ค่ะ
Agriculture Bank Bank of China หรือ Industrial and Commercial Bank of China
ฮะ
นั่นคือ Big
อืม
พวกนี้ถือว่าเป็น big name
4 นี่คือ 4 แบงก์ใหญ่ที่ใหญ่กว่าแบงก์ในประเทศไทยทั้งหมด
อ่า
ค่ะ
ฮะฮะ
นะครับ PE ถูกมาก PE ประมาณ 4 เท่า
โอ้โห
PE 4เท่า
ค่ะ
เอาว่าถ้านึกไม่ออกนี่เป็นอย่างนี้คุณก้าว
อืม
แบงก์ไทยเวลานี้ถ้าค่า PE ที่ว่าขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ย 8 ถึง
อยู่ที่เท่าไหร่คะ 8
10 เท่า
นี่คือต่ำสุดนะ
อืม
8 ถึง 10 เท่า
อืม
ถ้า4 เท่านี่แสดงว่าถูกกับเราเนี่ยเท่าหนึ่งอ่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า
พูดง่ายๆ
หลาย
ตัวแบงค์นี่คือตัวใหญ่ด้วยแต่ PE ถูก
อ่า
ใช่
อืม
หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแบงก์พวกนี้
ฮะ
อาจจะเคยได้ยินเรื่องของไอ้ความเรียกว่าความกังวลเกี่ยวกับปัญหาของธนาคารในจีนนะใช่
ไชน่าวอลอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ไอ้พวกนี้นะจริงๆเนี่ยถามผมว่าแบงก์พวกนี้ที่มีขนาดใหญ่และความกังวลพวกนี้แต่ถามเขามีกำไรไหม
เออ อืม
อืม
กำไรพวกนี้ปีหนึ่งเนี่ยหลักเนี่ยแสนแสนล้านบาท
อืม
4แบงก์ใหญ่รวมกันเนี่ยกำไรเนี่ยประมาณถึง8แสนล้านบาทในปีที่แล้วนะครับ
อื
อืม
ม
นั่นคือมากมากเกือบเท่า Market Cap ของปตท.
แล้วพวกนี้ตัว
ค่ะ
price per book นี่ต่ำกว่า1 เท่า ด้วย
Price per book นี่ต่ำกว่า 1 เท่าหมดเฉลี่ยนะครับที่เลือกมาเนี่ย
ต่ำ อืม
price per book คือประมาณ 0.6 เท่า
ฮะ
ค่ะ
นั่นคือแปลว่ามันถูกกว่ามูลค่ากิจการของตัวมันเองอีก
อืม
อืม
นะครับและที่ผมชอบมากคือ dividend
ทำไมคะ
พวกนี้ 5% ขึ้นไปหมดเลย
dividend อัตราจ่ายปันผลได้5%
อ๋อ
up
ถูกครับ
แล้ว earning per share อยู่เท่าไหร่
earning per share ที่ growth นะครับ earning growth เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
7% น้อยนิดนึงเมื่อเทียบกับตลาดไทย
7% อืม ฮะ
ค่ะ
แต่มากกว่า
ฮะ
ค่าเฉลี่ยของหุ้นจีนทั้งหมด
อาเออ
เอาว่าฟังมาเนี่ย
ครับ
ดูดึงดูดใจหมดอ่ะ
ฮะ
อืม
หนึ่งค่า PE 4 เท่านะโดยเฉพาะพวกแบงค์ที่เป็น Big Four ที่เอ่ยนามมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ถูกครับ
price per book ก็คือมูลค่าหน้าตั๋วเนี่ยต่ำกว่า1เท่านี่แต่ดูว่าถูกหรือไม่ถูกดูตรงนี้น้องก้าวและผู้ชมนะแล้วก็
อืม ค่ะ
dividend มากกว่า 5% อะไรอีกนะอันสุดท้าย
ถูกครับ อันสุดท้ายต้องมี growth ของในแง่ความไรครับ
มี
earning growth
มี growth เกิน
ครับ
7%
ครับ
ก็ถือว่าดีมากครับคำถามง่ายๆทำไมมันไม่ขึ้น
เหตุผลอย่างเดียวคือนักลงทุนกลัวนะครับมีเหตุผลว่ามัน
เออ
อืม
ขึ้นแล้วมันก็ลงแล้วมันขึ้นแล้วมันก็ลง
อ๋อ
ค่ะ
มันไม่มีใครกล้าถือ
อื
นะครับถ้าเผอิญของที่ดีและถูกเนี่ยแล้วอยู่ในภาวะทุกคนเชื่อมั่น
ม เออ
มันขึ้นตลอดอย่างไม่มีลงอยู่แล้วเหมือนหุ้นไทยตอนประมาณ 800จุด700จุดขึ้นมาไป
อืม อืม
1,200 1,300 ขึ้นหมด
ค่ะ
อืม
แต่พอถึง 1,200 1,300 เหมือนหุ้นไทยปุ๊บเอ๊ะ
อืม
คนก็เริ่มกลัวแล้วมันไปต่อได้จริงเปล่า
อืม
อ่า
มันก็จะเริ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ดรวินทางบลจวันจะออกแสดงว่าต้องเป็น
ขึ้นลงลง
trigger fund ใช่ไหม
อันนี้เป็น trigger fund ครับ
ก็คือเอาว่าได้
อืม
5%กับปิดแล้วก็
เลิกเลย
ค่ะ
คืนกำไร
ถูกครับเหมือน
อ่า
นะฮะ
กองแรกที่เราออกเมื่อตอนตรุษจีนนะครับ
อืมเออเออเออ
เราหวัง 7% แล้วได้ปุ๊บก็ปิด
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง2เดือน
อัน
นะครับ
อ๋อ
นี้กี่เดือนกี่เดือน
อันนี้หวังแค่5เดือนว่าขอ
5
5 เดือน
ภายใน 5เดือนให้ได้
เดือน 5%
5%
ฮะเอา
อ่าค่ะ
นะครับ
ถ้าจะซื้อจะขายสนใจละจะเอาตรงนี้นี่จะติดต่อได้ที่ไหนฮะ
อืม
สามารถโทรตรงที่บลจ.วันได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เบอร์เนี้ย026598888 กด 1 นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับดรวินนะคะกับกองทุนที่น่าสนใจตรงนี้กันต่อสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับกองทุนที่เมื่อสักครู่นี้ทางบลจ.วันได้แนะนำไปนะคะมีชื่อว่ากองทุนเปิดวัน China Value 5% One นะคะก็ที่บอกว่าผลตอบแทนนี้ก็คือคาดหวังก็คือ 5% ถ้าให้พูดถึงเรื่องของการเข้าไปลงทุนเนี่ยจุดไหนที่แบบควรเข้าไปซื้อบ้างอะคะ
คือเมื่อกี้ภาพใหญ่ที่เราดูจากตลาดของจีนนะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าตลาดมีโอกาสปรับลงต่อเนื่องได้ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องการระดมทุนพอดี
อืม
เราคิดว่าถ้าปิดกองทุนแล้วเนี่ยดัชนีไอ้ตัว HSCEI นะครับของจีนเนี่ยปิดอยู่ที่ระดับประมาณ 9,400 ถึง 9,500 จุด
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นจุดที่เราเริ่มเข้าไปลงทุนนะครับซึ่งจากภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าตลอดช่วง
อืม
4-5 ปีที่ผ่านมา ดัชนีเนี่ยมีฐานที่ต่ำที่สุดอยู่แถวเนี่ยประมาณ 9,000 ถึง 9,400 จุด
อืมอืม ค่ะ
เราเลยคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ
ค่ะ
ประกอบกับอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่วันคิดว่าช่วงนี้น่าลงทุนนะฮะตลาดมัน
อืม
correct ลงมาจากช่วงที่ขึ้นไปรอบนี้คือประมาณ 1,500 ถึง 1,700 จุด ลงมาใกล้ๆเกือบ 7% 8%ละ
อืม
เทคนิคของการอ่านกราฟเนี่ยส่วนใหญ่เทคนิคเขาบอก
ค่ะ
correction คือ 10% ซึ่งก็จะสอดคล้องกับประมาณ
อืม
9,400 จุดพอดี
อืมนะคะ
อืม
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่มีการแนะนำหุ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มแบงก์มีกลุ่มไหนที่น่าลงทุนอีกบ้างไหมคะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราคิดว่ากลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับรถไฟเนี่ยในประเทศจีนน่าสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเน้นลงทุนในกลุ่มที่คิดว่าจะได้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเขาจริงๆรถไฟน่าสนใจเพราะว่าเผอิญเพิ่งประกาศมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
จะมีการกระตุ้นผ่านการสร้างรางรถไฟเยอะๆ ซึ่งในประเทศจีนบริษัททำรถไฟมีบริษัทเดียวคือ
อ๋อ
China Railway
อ๋อ
ดังนั้นคือ monopoly ของเขาเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์
ค่ะ
ขณะที่พลังงานเนี่ยต้องเรียนว่าเราชอบพวกปิโตรไชน่าพวกซีนุกเพราะว่าพวกนี้ราคาค่อนข้างถูกมาก
ตอน
อืม
เรียน
นี้เทรดเท่าไหร่ฮะพี่
โอ้ยตอนนี้ PE ของปิโตรไชน่าเนี่ยแค่ 7 เท่า
ฮะ ฮะ
ถูกกว่าปตท
อืม
ถูกกับปตทพูดง่ายๆ
ใหญ่กว่าปตท
อืม
เออ
กำไรมากกว่าปตท3
ค่ะ
จากที่ว่าจริงๆเราโตกับปตท
เท่า
อา
ไม่รู้กี่เท่านะเออ
ใช่ฮะ
อานะคะก็เป็น3กลุ่มก็คือมีแบงก์มีพลังงาน
พลังงานแล้วก็เป็นรถไฟรถรางนะครับ
ค่ะอันนี้เริ่มต้นเมื่อไหร่คะสำหรับคนที่อยากจะลงทุน
เรา IPO นะครับวันที่ 29 เมษายนจนถึงวันที่
ค่ะ
9 พฤษภา
ค่ะ
เริ่มต้นกี่พันกี่หมื่นกี่แสน
นะครับ ลงทุนขั้นต่ำ10,000 บาท
หมื่น
10,000
นะครับ
บาทนะ
บาท
10,000 บาท
เอางี้ว่าถ้าครบ5 เดือนไม่ได้5%เอางี้มองในทางร้ายอ่ะ
ถ้ามองทางไลน์
อืม
เออเกิดลงมานี่แบบเอามาโดนสักเนี่ย3%อะไรเงี้ย
ถ้าเผอิญภายใน
ทำไงฮะ
5 เดือนไม่ถึง 10.53 หรือไม่ได้ 5%นะครับกองนี้จะเปลี่ยนเป็นกองทุนเปิด
ครับ อ่
อ
และนักลงทุ
า
า
นเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าวันนั้นเนี่ยอยากจะถอยออกไป
อืม
หรือว่าอยากจะเข้ามาลงทุนเพิ่มเติม
เออ
อืม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยพอถึง 10 บาท 53 สตางค์หรือว่าได้ 5% ปุ๊บกองนี้ยังไงก็ปิด
อืม
ถ้าเผอิญปิดไม่ได้ใน
อืม
5 เดือน ถ้าถึง 10 บาท 50 สตางค์ในช่วงอื่นก็ปิดอยู่ดี
อืม
อ่า
พูด
นะครับ
นะคะ
ง่ายๆว่าในสายตาของดรวินเนี่ยผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยแบบมันน่าจะได้อะไรประมาณนี้นะ
อ่า
ก็ต้องเรียนว่าผมว่า Trigger Fund ใน track record ของบริษัทเราเนี่ยเราเปิดแล้วเราปิดเกือบหมดนะฮะ
อืม
อ๋
ปีนี้
นะคะ
อผลงานเป็นยังไง
เราปิดมา 4เราเปิดมา4อันเราปิดมาแล้ว2ฮะ
อ่าฮะฮะ
อันที่ 3อันที่ 4เพิ่งตั้งเมื่อเดือนที่แล้วก็เลย
อ๋อ
โอเค
ใช้เวลาหน่อย
ครับ
นะคะก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะคะนักลงทุนที่สนใจกองทุนนี้นะคะก็ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนนะคะ IPO จนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมสนใจค่ะติดต่อได้ทางบลจ.วันนะคะโทร 02 659 8888 กด 1 นะคะหรือว่าเข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.one-asset.com Facebook ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ One Asset Management นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์จากบลจ.กรุงไทยค่ะเปิดขาย 2 กองทุนเด่นนะคะกองแรกเป็นกองทุนเปิดกรุงไทยประจำ 3 เดือนคุ้มครองเงินต้น 2 นะคะในวันที่ 12ขออภัยค่ะ 21-25 เมษายนนี้นะคะอายุ 3 เดือนด้วยกันเน้นลงทุนพันธบัตรภาครัฐและเงินฝากธนาคารพาณิชย์ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนประมาณ 1.95% ต่อปีนะคะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการพักเงินในระยะสั้นและผลตอบแทนไม่เสียภาษีด้วยนะคะ ส่วนอีกกองที่ 2 นะคะทางบลจ.กรุงไทยก็เปิดขายกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ FIF 43 นะคะในวันที่ 29 ขออภัยค่ะ 23-29 เมษายนนี้อันนี้อายุ 12 เดือนด้วยกันนะคะอันนี้เน้นไปลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศประเภทเงินฝาก Bank of China เงินฝากประจำ China Construction Bank MTN ออกโดย Agriculture Bank of China MTN ออกโดย Bank of East China นะคะในสัดส่วน 80% ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนส่วนที่เหลือลงทุนในตราสารหนี้ในประเทศนะคะถ้าสนใจข้อมูลก็สอบถามได้ค่ะที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือบลจ.กรุงไทยโทร 1551 หรือ 02-686-6100 กด 9 ด้วยกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจกองทุนจากบลจ.วันนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้โดยตรงค่ะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับรายการรู้ก่อนรวยกว่าช่วงบ่ายนะคะเวลา 13:05 น.ถึง 13:30 น.ไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำกองทุนวันนี้เรา3คนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ